อ๋อ อ๋อ เฮ้ย เหนื่อยว่ะ นี่เราต้องข้ามเขาให้กี่ร้อยลูกวะเนี่ย
ไม่ต้องมาบ่นเลยค่ะพี่ก๋วยจั๊บขนาดปู่กับพี่ขุนพลอายุเจ็ดสิบแล้วยังมาไหวเลย
เออนั่นดิแก่ปูนเนี้ยขึ้นมาได้ไงวะ
ปู่มาอย่างมีจุดมุ่งหมาย คนเราถ้ามีความตั้งใจสักอย่าง อุปสรรคอะไรก็ขวางไม่ได้
ทำไมปู่ของคุณถึงต้องทุ่มเททั้งชีวิต เพื่อตามหานางสร้อยสุคนธาเพียงเพราะเป็นต้นตระกูลเท่านั้นน่ะหรอ
ไม่ใช่แค่นั้นหรอก ปู่สงสารแม่สร้อย อยากให้นางได้มีความสุข ลองคิดดูสิ ตลอดห้าร้อยปีที่ผ่านมา แม่สร้อยต้องทุกข์ใจขนาดไหน ที่ต้องรอใครสักคนที่ไม่เคยได้กลับมา
แล้วถ้าปู่ของคุณได้เจอกับนางสร้อยสุคนธา ปู่ของคุณจะทำยังไง
ปู่คงบอกความจริงกับแม่สร้อย ให้นางได้ตัดใจและยอมรับ ว่าคงไม่มีวันได้พบขุนแผนอีกแล้ว
เศร้าจัง
มีเศร้ามากกว่านั้นอีกนะ
อะไรนะ มีเศร้ากว่านี้อีกเหรอ
แม่สร้อยไม่เพียงเสียขุนแผนไปเท่านั้น แต่ยังเสียลูกที่เกิดกับเขาไปด้วย
ฮะ
BUGABOOINTER